ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่เกม Minecraft นะครับ Bed Wars นะครับวันนี้อยู่กับผมโบสซีแฟมิลี่อยู่พี่วอมรัตทีวีอยู่กับพี่สัตว์เฟิร์สแล้วก็อยู่โนพีครับ วันนี้เรามาเล่นมินิเกมมาอีกแล้วนะครับมารอบนี้ครับ ตีเราสี่คนนะครับ
เออสี่คนมา
อืมสี่
สี่คน
ห้า
คน
สี่ช่อง
ไม่ใช่เหรอ
ห้าเหรอ
สี่
อ้าวสี่เหรอ
สี่
อ่ะแล้วทำไมมีห้าวะ
ห้าคนนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ๋อ
อีกคนนึงไปไหนไอ้กู๊ดโคเลยเนี่ย
วัด
ช่างเขาพี่คนหนึ่งช่างเขาแต่อย่างแรกเลย การเตียงแบบ
โอเค
เออกันเตียง
เราไปเอาของมาจากไหนกันนะ
ของที่น้ำไงน้ำไหลอ่ะ
ซื้อได้เหรอคนนี้ขายเหรอ
ใช่น้ำไหลเดี๋ยวไปซื้ออ่ะ
อ่าใช่แล้วก็ซื้อบล็อกมา
คืออันนี้ทุกคนอาจ
อ๋อกูซื้อไม่เป็นอีก
จะดูเคยดูคนอื่นกันมาแล้วนะครับ แต่ของเราก็เล่นกันครั้งแรกเราเพิ่งมาเล่นมินิเกมกัน
อ่าใช่
ก็ อันนี้อยากจะบอกว่ามินิเกม
อ๋อ เอาอิฐมาแลกเหรอเนี่ย
ใช่
นี้นะครับเราตายเท่าไหร่ก็ได้ นั่นไง
เสียงอะไรวะ
โอ้
บูไปแล้วหนึ่งเตียง
บลู บลูเจ๊งมาแล้ว
พี่ผมว่าเราต่อไปเอาอาวุธเถอะ
เอา อ่าโอเคโอเค
เสียงโคตรดังอ่ะแค่
เดี๋ยวผมสร้างฐานให้ สร้างฐาน
เดี๋ยวซื้ออาวุธก่อนซื้ออาวุธ
เดี๋ยวผมจะสร้างฐานเองผมจะสร้างฐานให้
เออ
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงใครยิง
เออ ทุกคนครับ
ครับ
ครับ
ซื้อยังไงวะ <laughs> ไปเอาอิฐมาจากไหนอ่ะ
กดคลิกไงกดคลิกก็แรกไง
แล้วอิฐ
ไปเอาอิฐ
มันอยู่ที่นั่นน่ะที่น้ำ
กด
น้ำอ๋อ
กดที่ขาเลือกซอสอ่ะ
อ๋ออ๋อไปเอาอิฐในน้ำอ๋อมันหล่นไม้เลยนี่หว่าโอ้โอเคเข้าใจแล้ว
เออ อย่าลืมซื้อชุดด้วยนะ
อ๋อเป็นเกาะโอเค
เป็น
รู้เรียบร้อยแล้วเราทีมสีอะไร yellow ไม่ใช่
คือเกมนี้นะครับเน้นความสามัคคีนะครับ
สีเขียวเข้มอีกแล้วเหรอนี่
คือพี่ถ้าเราไม่ไปจริงๆเราไม่มีของใช้เลยนะเว้ยถ้าเราไม่ไปอ่ะไม่มีของนะเว้ย
นะ ได้หมวก ได้ชุด รองเท้า
อย่าลืมเอาอาหารด้วย
พี่เราต้องไปเอาเหล็ก
เฮ้ยเสื้อของต้องเอา
เราต้องไปเอาเหล็กว่ะ
ไฟเส้น
ยังไงก็ต้องเอาไปเอาเหล็กอยู่แล้วแหละ
ใช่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 ต้องไปเอาเหล็ก
เฮ้ย <gasps> ผิดคู่
คือถ้าเตียงพังเราจะเกิดไม่ได้นะเว้ยพี่ตอนนี้เกิดได้ก็ไปเอาเลยเดี๋ยวผมกันฐานให้
โอเคโอเค
อ๋อเตียงพังเกิดไม่ได้
ใช่ใช่เตียงพังเกิดไม่ได้แล้ว
ถูกต้อง
โอเคเข้าใจแล้ว
เฮ้ยแลกอาหารด้วยนะแลกอาหารด้วยอย่าตาย
เก็ตแล้ว เออว่ะผม <laughs> basic เลยอะ
คือผมต้องเก็บของพี่ต้องเก็บเยอะกันฐานอ่ะ
เอาต้องเราซื้อทรายด้วยนี่หว่าเอาทรายมาทำอะไร
ไม่อัน นี้ไม่รู้ว่าจะเป็นความคิดที่ผิดหรือเปล่านะครับทำบ้านกันฐานกันอย่างเงี้ยแต่คือแบบ ไม่รู้อะเล่นในครั้งแรกนะครับเราก็ต้อง
ใช่ใช่
ให้เต็มที่
โอ้ตรงกลาง
พี่โบ๊ทไอเส้นนี่หายังไงไอเนี่ยเหมือนเหล็กเลยก้อนก้อนเหล็ก
เอ้ยบูคือถ้ามันขึ้นกระบาดตรงนี้ครับคือบูโดนทุบเตียงแล้วนะครับไม่รู้ผิดหรือเปล่านะแต่คนยังไม่ตายทั้งหมดนะครับ
พี่เฟิร์ส
อ๋อคนต้อง
เรา
ว่า
ไปเกาะนั้นกันดีกว่านั่นนั่นนั่นน่ะ
ตาย
แล้วเหล็กพี่
ก็อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
stick เอามาทำไม่ได้ว่า
ปะปะปะ
stick
โคตรเสียวเลยเนี่ย
ปะเกาะ นั้นกัน
knockback
กดชิปเดินอ่ะมันจะไม่ร่วง
แล้วของธนู ธนูต้องใช้โกเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ต้องไปเอาฝั่งนู้นอะ
เอ้าใครล่วงวะนะ
แอปเปิล
<laughs> ใครล่วงวะนะ
แอปเปิลแอปเปิลนี่เอาไว้กินแค่นั้นใช่ไหมมีของกินแค่
นั่นไงวายเอาแล้ว
ใช่ใช่ใช่เอาแอปเปิลทองถ้าแรกให้แอปเปิลทอง
นี้
สีน้ำเงินตายหมดแล้ว
อ้าวผมเอาแอปเปิลธรรมดามาวะ
สีน้ำเงินตายไปแล้วก็สีน้ำเงินเกิดไม่ได้แล้วไง
เอา
เออ
แอปเปิลทองคือเป็นแอปเปิล
นี้แทนแล้วกัน
generate ไง generate เลือดได้
อ๋อ ผมมี stick ว่ะ
ไอ้เหี้ย
stick ทำไม่ได้วะน็อก
แปะต่อด้านข้างเลยฮะ
เออต่อด้านข้างดีกว่า
ทำอะไรก็ไม่รู้ได้
ไอพี่ แล้วมึงไปเก็บทำไมหมดเนี่ยพี่อย่าเก็บหมดต้องเอาไว้ที่การฐานเอาโยนมา
อ้าว
เวลาตายมันหายด้วยนะ
ใช่ของหายนะต้องไปเก็บของฝั่งนู้น
อ่ะ
เออ
ตอนนี้ของเนี่ยไม่ต้องใช้แล้วไว้การบ้านอย่างเดียว
นี่คืออะไรวะเนี่ย
คุณเดินโคตรเสียวอะ
มากอะพี่
ให้ผมไปซื้อทรายใช่ป่ะ
คือตอนนี้เราตายได้ไม่เป็นไรพี่ไปบู๊เอาของเลยไปบู๊เอาอะไรกลับบ้านมาซื้อทรายแล้วไปต่อ ของกลับบ้านมา
เออแป๊บนึงนะบูผมจะข้ามไปยังไงวะมันต้อง
เอ้ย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 
อุ้ยโดนยิง
อุ้ยปิว
ตายแล้วกู
นั่นไงโดนยิง มีคนยิงมาว่ะ
มันมาแล้ววะ
ไอพี่เราอย่าขี้คานเราเป็นยูทูบเบอร์นะเว้ย
มา
โดนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไป
เออ โอ้นี่นั่นไงนั่นไงกูว่าแล้ว
เอา potion
พี่ทำที่
ไม่ได้ potion ซื้อไม่ได้ เออ TNT NT เอ้ยมีซื้อสะพานด้วยวะมียาแมงมุม
โอเคโอเค
แล้วมึงไป
ให้ตายสิ
มีคนจะวอลกับเราอ่ะ
เอายาแมงมุมไปวางไว้ทางเข้าป่ะ
ใช่ใช่
มันช้าๆแล้วก็ยิงแม่ง
มันใช้มีดตัดก็ขาดแล้ว
เออ
เอา
มา เราก็ต้องซื้อธนูมาดิ
พี่โบ๊ท
แสดงว่ามันกำลังจะมา
ใช่มันก็จะมาพี่
ไอซิล ไอ iron block ไงหาจากไหนวะ
iron block ต้องไปเอาเหล็กมารวมกัน
อ้าวชิบหายแล้วธนู
เราจะขุดไงวะเนี่ย
มันต้องใช้ทองว่ะ
ขุดไม่ได้ก็บอกว่าไปเอาฝั่งนู้น
โอ้ เข้าใจละ นั่นก็เดี๋ยวไปเอาทรายเพิ่ม
ต่อไปฝั่งนู้น เดี๋ยวกันบ้านก่อน
end stone โอเค
เฮ้ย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 
มีคนบวกมา
ตายกันมาก
มีคนบวกครับมีคนบวก
แป๊บนึง แป๊บ ใส่ของก่อน
ทราย ต้องการทรายเยอะเยอะแยะ อ่ะพอแล้วมั้ง
ทุบบ้านเราได้ทุบบ้านเราได้ให้รู้ไปเลย
โอเค
ยูฮู
ไอเตียงนี่เอาแอบไว้ในนั้นใช่ไหม <laughs> ในทราย เราสร้างเกาะเลย
เราสร้าง
ตะกี้พี่วอปตกไปตายปะ
ตายครับ
ปะ
นี้
ตายดิ
มันในนี่
สองสี สองสี
โดนยิงอะตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาแล้วมันระวังระวัง
อ่าเหลือสามคนอ่ะ
อันนี้คือเขาบ่งบอกถึงความ
เหลือสี่นี่หว่า
บ่งบอกถึงความสามัคคีของทีมเลยนะเว้ย
เออ
ระวังระวัง
ระวังมันยิงมา
ไอ้ศาสตร์นี้
ต้องระวัง ระวังระวัง
สร้างทางเดินอีกทางก็ได้
ดูครับผมเป็นคนไอ้นี่
มันจะเห็นไหมวะ
โอเคโอเค
ผมเป็นคนกันบ้านครับ
โอเค เอาบล็อกมาโอ้โห เอาซะเยอะเลย งั้นเดี๋ยว
แน่นอนพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงกูเหรอยิงโง่ย
ทุบได้ก็ให้รู้ไป
ฟัก
ทุบได้ก็ให้รู้ไป
ขอบล็อกเยอะ
คือสร้างสะพานเนี่ยมันสร้างยากจังเลยวะ
มา เงี้ยแหละ มันต้องสร้างกำแพงก่อน
เนี่ยแม่งก็คอยยิงตลอดเลยอีนั่นอ่ะ
สร้างกำแพงไง
ๆสร้างกำแพงกันไว้เลย
เออต้องสร้างกำแพง สร้างกำแพง อุ้ยยิงอีกแก
อาหารจะหมดวะ
อีม่วงใช่ไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ไงอีสีม่วงอ่ะอีนั่นอ่ะ
ได้เห็นนะเออ
มันมีธนูมันมีทองอ่ะมันเฝ้าเกาะทองอยู่อ่ะ
เฝ้าเกาะทองอยู่แม่ง
แม่ง
ต้องทำทางการเดินไปอ่ะทำทางการไปทางฝั่งนู้นอ่ะ
ยิง
ทำไงดิ
พี่อ๊อฟทำทางการไปเอาเกาะทองพี่อ๊อฟ
ทำอยู่ทำอยู่
ตรงนี้นะดูจะตกอ่ะกูสร้างมัน
โอเค ทำเกราะ ทำกำแพงก่อน
มีคนตก
ผมว่าเราไปเราต้องมีที่ขุดไปฝั่งต้องมีที่ขุดอยู่นะพี่
อืม
เออ
เขาไปขุดเตียงมัน
เอาทรายไปเพิ่มป่ะ
เพิ่งเดินผ่านเลย
ต้องระวังแหละ
โอ้ยเพิ่งเดินผ่านดิ วางบล็อกอยู่
ซื้อต้องกินอาหาร
ครับบ่งบอกถึงความสามัคคีของทีมครับ
โอ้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 
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไอ้บ๊อบ
มันยิงอยู่นั่นน่ะมันยิงอยู่
เนี่ย อร่อย
ตาเอ๋
เราไม่
โค้ดไอแอนวิลนี่ทำอะไรได้วะ
มีธนูอ่ะ
เออเราไม่มีธนูใช่
มันต้องไปเอาโก
แล้วกูได้ฉากกับมันแน่นอนอ่ะ
ไออิดนี่มันมีวันหมดปะ
ไม่มี เรื่อยๆเลย
มันจ้องเราอยู่บน
เฮ้ยฝั่งนั้นมันทำอะไรวะ
มันจ้องอยู่ไง
มันสร้างปราสาทอยู่ตรงกลางแล้วน่ะ
อ๋อมันสั่ง
มันสร้างฟาร์มของดิเฮีย
อยู่ตรงกลางเลยกลางแมปเลยเนี่ยกระโดดมองอยู่เนี่ย
แต่ว่าแม่งลุมเรา
พวกเราจะไม่มีรีสอร์ทเหลือใช่ไหม
พวกเราเลย
มีแต่อิฐกระจาย
ไอ้นั่นมันกำลังสร้างสะพานมาแล้วเว้ย มาละมาละ
เฮ้ยเฮ้ยกันดีๆทำ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
โอ้ยอุ้ยโอ้
ทางขวา
แล้วมาแล้ว
โหโอ้โดนแล้วโดนแล้ว
ทางขวาทางขวา
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยอย่าหนีอย่าหนีมาอย่าหนีสู้เลย
ไม่มีอาวุธว่ะมีแต่ pickaxe
สู้เลยเราเกิดได้ใหม่เยอะ
มีไงอาวุธอะไรใช้ไม้สติ๊กไงพี่
อ๋อ knockback อ๋อ
ใช่มัน knockback
ถ้าตีเดียวมันจะหายป่ะหรือว่าอะไรวะ
ถ้ามันขุด
ไม่ก็เหมือนดาบอะแต่ดาบคมกว่าไงดาบมีแหลมคม
อ๋อ
คือมันตีเสร็จปุ๊บแล้วมันถอยหลังไง
โอเค
ๆใครมัน
เอาอิฐมาเพิ่ม
ขยันยิงจังวะเนี่ย
ผมว่าผมต้องทำชุดแล้วอะ
ไม่ตัวแดงก็ตัวสีม่วง
พอบ้านทีน่าจะพอมั้ง กันได้ละ
สงสัยเราต้องการอย่างเดียวแล้วว่ะ
อืม
กันอย่างเดียวนี่งานเลยนะเนี่ยเพราะว่าของมันจะ
ทีมเราได้เปรียบนะเว้ยเรามีสี่คนแต่เราไม่มี resource
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เอา
อุ้ยอุ้ย
เสียงแม่งโคตรน่ากลัวชิบ
เกือบไปแล้ว
เอ้า
หายเลย
มามาแล้ว
กูก็นึกว่าผีเรื่องอย่างหนึ่ง
มันมาแล้วเว้ย
เฮ้ยกันบ้านดีๆ
กันบ้านละกันบ้านละ
เอาแล้วเหลือสองแล้วมึงเหลือสองแล้ว
มันขุดได้นะระวังนะมันขุดทะลุได้นะการรอบๆการรอบๆ
ก็มันขุด
เฮ้ยทีมกรีนมันเราไม่ใช่เหรอวะ
กินมันเรานี่
อ้าว
เอ้าเฮ้ย เราได้เปรียบเอ้า
อ้าว อ้าว
มันขุดด้านล่างเหรอ
มันมาตอน
เอ้า
เออเมื่อกี้เห็นชื่อมันอยู่อ่ะ
มันขุดด้านล่างเหรอ
มันขุดด้านล่างว่ะ
ไหนวะ
มันมาตอนไหนวะเนี่ยใช่
ใช่เหรอ
ก็เมื่อกี้มันขึ้นชื่อทีมเราอ่ะ
มันขุดด้านล่างเหรอ
อ้าว
ตาย
ใช่ ใช่
ไอ้เหี้ย ระวังจน
Your team base was destroyed อ้าวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยระวัง
โอ้
ชิบหาย
ระวัง ระวังบนแต่ลืมระวังไม่ระวังล่าง เฮ้ยแล้วที่เราตายเราไม่ได้เกิดแล้วเนี่ย
โอ้ ไหนวะหาดิ
โอ้
เฮ้ยมันกำลังมามันกำลังมา
อ๋อนี่ไงข้างล่างนี่ไง
เนี่ยโบเลยเนี่ย
โหเลยเนี่ย
โบไปแล้วเนี่ย
ไม่เหลือเลย
นี่ไง
นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันออกมันออกไปมันออกไปอยู่นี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 ่
ไอ้ข้ามมัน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 
มันปิดไปแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ข้ามมาเลยข้ามมาเลย
มันตกไปไหนวะ
ไหนวะไปไหนวะ
ไปไหนวะ
ข้ามมันข้ามมันอาหารจะหมดแล้วเนี่ย
มันหายไปแล้วอ่ะแม่งไปไหนไม่รู้อ่ะ
มันมี warp เปล่าวะปลา warp มาหรือเปล่า
เฮ้ยมันจะมาบ้านเราแล้วมันจะมาบ้านเราแล้ว
ไหนไหนไหน
มันกำลังสร้างสะพานมาแล้วใช่ปะวะเมื่อกี้หายไปแล้วตัวน่ะหายไปเลย
ผมยิงโอ้ มันอ๋ออ๋อข้างหลังข้างบนนู่นข้างบนนู่นข้างบนนู่น
เหี้ย
โอ้
ข้างบนนู่นโอ้ยเหี้ย
โอ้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 
แม่งก็ว่าแม่งหายไปไหน
อ๋อข้างบนนู่นนี่หว่า
ทุกคนจะตายนะตายเกิดไม่ได้นะ บนไหนวะ
นี่อ่ะบนหัวแล้วเนี่ย
นั่นไงข้างบนนั่นแหละบนหัวเราเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยบนหัวเนี่ย
เหี้ยมันสอยเราได้เนี่ยเราเหี้ยเราต้องมีธนูสักอันนึงอ่ะ
เอาจากไหนแล้วนี่
นูนมา
ไม่มีธนูอ่ะแย่มากเลย
เอาขอตายกันแล้วกัน
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
พี่อย่าตายนะตายไม่ได้เกิดเลยนะ อย่าตายนะ
อ้าวมันล่วงมามันล่วงมาแล้วมันล่วงมาแล้ว
เอาตายเว้ยตาย
อ้าวตาย
อ้าว
ตาย
เฮ้ยทุกคนลืมกันหน้าเปล่าดูหน้าด้วยดูหน้าด้วย
ไอ้ตายเลย
โอ้ยข้างหน้า
ไปข้างหน้ามันยิงมาข้างหน้ายิงมา
โอ้ชิบหาย
เฮ้ยใครโดนยิงอ่ะ
อ้าวชิบหายโอ้โห
เฮ้ยกินเลือดอ้าวใครตายอ่ะพี่เฟิร์ส
เฟิร์สตายแล้ว
เออ
ตายพอหมดอ๋อ
มันยิงมาจากข้างนอกเว้ย้
เฮ ย
โอ้ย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 กินเลือดโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงแรง
ยิงแรงมากอ่ะ
ครึ่งหลอดเลย
แดกอาหารแป๊บ คือไม่มีรีสอร์ททำไงดีแอบป่ะ
สร้างบล็อกด่วน แอบไม่ได้ว่ะ สร้างบล็อกด่วน บล็อกเพื่อจะไปเอาเหล็ก แต่ห้ามตายนะเว้ย แม่งเอ้ยเราระวังกันเกินไปอ่ะจนลืมดูข้างล่างอ่ะ
ไม่พอยิงเลย โอเคมันไม่สู้กับทีมอื่นแล้ว
เออใช่
อ้าวมันโดนคิวไปแล้วนี่
ตอนนี้เป็นวิญญาณละ
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล ช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะ
ฮัลโหล
เฮ้ย
ฮัลโหล เฮียแม่งโดนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวัง
แม่งยิงแม่นมากอ่ะ ดูมันดิ
มันเล็งเราอยู่
ฮัลโหล
มีเคียเล็งกูเหรอ ว้า
ยูฮู
เกิดอะไรขึ้นโดนอะไรวะ
โดนยิงตก
โดนยิงตกตายอ้าว
อ้าว
อะไรก็
ตาย
เวรกรรม
ไม่รู้นะกูพี่วับกูก็เสือก
เฮ้ย
ไอ้มาสเตอร์เชฟเนี่ย
เป็นไก่
สีแดงว่ะสีแดงโหดมาก
อ้าว
แดงกับ yellow
ผิด yellow yellow
อ๋อนี่ไง
โอ้
ระวังระวัง
มันยิงเรื่อยๆเลยอ่ะ
มันยิงมาเรื่อยๆแล้วกูจะหลบยังไงวะ
ฮัลโหลอยู่นี่ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ล่อมันอุ๊ยโดนกู
ฮัลโหล
นี่ไงนี่ไง
ฮัลโหล
ไอ้ เกาะข้างๆเนี่ยเรามันมีนั่นอยู่
ฮัลโหล man ฮัลโหล man ยิงกูไม่ได้แฮะฮัลโหล man
silver อยู่ มีเหล็กอยู่
ฮัลโหล
ตรงนี้มีเหล็กอยู่
ระวังระวังระวัง
เฮ้ยโดนได้ไงวะ
เราต้องไปฝั่งนู้นให้ได้อะไปฝั่งนู้นให้ได้ฝั่งนู้นให้ได้เพื่อไปเอาเหล็ก
ฮัลโหล
ใช่ใช่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ต้องไปฝั่งนู้นให้ได้ เร็วๆเอาจะช่วยเร็วๆ
พี่อย่าทุบพี่ไปฝั่งนู้นพี่พยายามฝั่งนู้นให้ได้
ฝั่งไหนฝั่งขวา
คือมันมาฝั่งเราได้ไงวะ
ตรง
มันเห็นแล้วเนี่ยมันอยู่เนี่ย
งงวะ
กดชิปไว้มันจะไม่เห็นชื่อปะ
อุ้ยแม่งเห็นแล้ว
มันเล็งเราอยู่อ่ะ
ธนูตกเก็บธนูได้ไหมไม่ได้
คือตอนนี้รู้สึกว่าสีเหลืองกับสีแดงมันร่วมมือกันอ่ะ
เออ
เออแล้วทำไมมันไม่ลุมกันมันไม่ตีกันวะ
อย่างเงี้ยแหละมันมาฆ่าเราที่หลังเลย
อ๋อ มันวางบอกมาอ้อมเว้ย
ดูไปบ้านแล้วโดนได้ไงวะ
โอเค ดูจากโครงสร้างแล้วนะคือแบบมันอ้อมมาข้างหลังอ่ะ
มัน warp พี่มัน warp มา
วาร์ปมาได้ไงวะ
มีเท ม warp อยู่
เอาเหรอ
โอ้เชี่ยเขาคิดโกงอ่ะ
โอ้โหแม่งโคตรเกรียนอะ
ต้องเอาเหล็กอะ
อะไรมองอะไรไม่อยู่บนต้นไม้คอยยิง
นี่นี่นี่
ต่อบอสฝั่งนู้นให้ได้อะ
มี
พี่ ขึ้นไปเอาเหล็ก
เนี่ย เหล็กมาเพียบเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ฮัลโหลโอ้ยตัวแดงระวังนะพี่วับตรงนั้นอ่ะ
รู้สึกว่าตอนนี้ทุกคนขึ้นบนหมดเลยเว้ยพี่วอฟมันขึ้นบนกันหมดแล้วอะ
เห็นแล้ว
ฮัลโหล
อยู่บน
โยโฮโยโฮโยโฮ
โอ้โห
ไอพี่
อุ้ยเฮียยิงแม่นล่ะ
ระวังตัวแดง พี่ระวังพี่
สร้างหลังคาสร้างหลังคาสร้างหลังคา
เฮ้ยหลบหินโดนได้ไงวะ
เออ
หลบอยู่หลังหิน
สร้างหลังคาไว้
สร้างหลังคาสร้างหลังคาเลย
สร้างหลังคา
สร้างหลังคาเดินอะ
เออ
ฮัลโหลฮัลโหลอุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าว
เอา
อ้าว
เฮ้ยพวกเราไม่ต้องสู้
สีเหลืองเรียบร้อย
พวกเราไม่ต้องสู้พวกเราไม่ต้องสู้พวกเราคอยหลบอย่างเดียวเปิดศาสตร์ร่อนไว้
เออ
เราพยายามมีอาหารเนื้ออาหารไว้เฮ้ยพยายาม
เฮ้ยตลกมันเอา TNT มาไว้รอบบ้าน
เฮ้ยแต่เราต้องไปเฮ้ยมันไปแล้วไปแล้วสีแดงไปแล้วรีบต่อบล็อกเลยเร็ว รีบต่อบล็อกเลยสีแดงที่มันยิงเราไปแล้ว
ไหนโอเค
เร็วรีบต่อบล็อกเร็ว
ต่อไปไหน
ต่อมาตรงกลางไงมาของ
อ๋ออุ๊ยเอ้า
เออมาต่อตรงกลางแล้วเนี่ย
กำลังมาแดงกำลังมาแดงกำลังมา แดงกำลังมาฝั่งเรา
แดงกำลังมา
ซุ่มไว้ซุ่มไว้
ซุ่ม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 ไว้ซุ่มไว้ซุ่มไว้ เตรียม knockback อย่างเดียวอ่ะ
ไอพี่ฝั่งนู้น พี่ฝั่งนี้พี่ฝั่งนี้กำลังมาเนี่ยมันกำลังต่อมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อมมา
ตรงไหนวะ นั่นนะ
อ้อมไปหาสีเหลืองแดงเราไปหาเหลือง
แดงไปหาเหลืองเรียบร้อยแล้ว
เหลืองกันบ้านเหลือง
แดง
เฮ้ย
กันบ้าน
แดงไว้เอาแล้ว
กูขุดแล้วเนี่ยเอ้ย เอาเฮ้ยทรายไม่พอ เหลืองเอาแล้วอู้เหลือสองคน เอ๊บ
อ่ะคราวนี้มันจะมาหาเราแล้ว
ใช่
พี่บ๊อบเรานี่ดีกว่า
ตายเกิดไม่ได้นะเว้ยแดงมันแดงเตรียมยังไม่พังอ่ะ
แดงมันเกิดได้ตลอดอะ
นะมันยังอยู่ตรงนี้
เราชน
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
มาแล้วไปกลาง แดงเราไปกลางแดงเราไป
นั่นไง
เราติดอยู่ในมุมแล้วครับทุกคนเรา
ตรงกลาง พี่ แดงตรงกลางพี่
จ๋า
แดงกำลังขุดแดงกำลังขุด
แดงตรงกลาง
โดดไปพี่แล้วฟันมันนะถ้ามันต่อมาถึงแล้วพี่โดดไปแล้วพี่ฟันมันตกเลย
เออโอเคเฮ้ยแม่งมีธนูอีกแล้วไอ้ห่า
<laughs> อ๋อมันยิง
มีสองตัวเลยว่ะ ไม่ต้องสู้
อย่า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 ขุด
โยโฮโฮโฮ
ไม่ต้องสู้ไม่ต้องสู้
อย่าขุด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 
ร้อนมาร้อนมาร้อนมา
โยโฮอยู่นี่
เดี๋ยว เฮ้ย
เขาเรียกว่าขี้ขลาดอย่างมีสติ
อยู่นี่ว้าว
ไอพี่เป็นตัวล่อ
ไอพีเอ้ยระวัง ไอพีระวังมันมีอีกตัวยิงอยู่
นี่ถ้าพี่หนูยิงแม่งสองตัวตกตายเลยเนี่ย
เออนั่นเลย
ไอพี่มาพี่พยายามเตะต่อยเป็นล่วงอ่ะพี่พยายามต่อยเป็นล่วงนะ
อุ้ยเหี้ยยิงกูโดนได้ไงวะ
พี่จะตายแล้วพี่มาขึ้นไปพี่มาขึ้นไป
โอ้ยมันปีนขึ้นมันปีนขึ้นปีนขึ้นมันปีนขึ้น
มันเป็นขึ้นมันจะสอยมึงบนหัวพี่ลงมาพี่เข้าบ้านอยู่ในบ้านพี่เขาอยู่ในบ้านเร็วไอพี่
ไอพีเขา
บนหัวมึงอะ พี่โดนสองดอกตายนะ
มันหัวนี่เนี่ย
มึงโดนสองดอกตายนะมันโดนลงไปแล้วโดนไปแล้ว
โอ้โหมันตีที
ฟันมัน
โอ้ยเหี้ยแม่
เดียว
โอ
งตีทีเดียว้ตายอ่ะ
มันแรงมาก
จี โอเคโอเค
ต่อไหมมาแก้มือมาแก้มืออีกรอบหนึ่งมา
ตบแม่งเลย
มัน
มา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 
เฮ้ย
โอเคผมกดตัด
กี่นาทีวะเนี่ย
ยังไม่ทันทำอะไรตีทีเดียวตายเลยอะไรวะ
แล้วว่าเรากันบ้านไม่ได้ว่ะห้ามกันบ้าน ก็จบไปแล้วนะครับกับ Minecraft มินิเกม Bed War นะครับเดี๋ยวเราก็ว่าเราไปเล่นกัน part หน้าดีกว่านะครับว่า part หน้าเราจะได้รับชัยชนะกลับมาหรือไม่นะครับ พี่วอปผมพรีพี่เฟิร์สนะครับ เราต้องไปฝึกกันอีกแล้ว มีไหม ครั้งไหนที่เล่นครั้งแรกจะไม่ชนะเหมือน Star Wars
สตาร์
Star Wars เล่นแรกก็ชนะเลย
โอเคครับสำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายวู้
บ๊ายบาย
Bed War
โอ
สวัสดีจ้า
ใครอ้ยากให้ เล่นมีเกมเซิร์ฟไหนหรือว่าที่ไหนนะครับก็ทิ้งไว้ใต้ description นะครับเดี๋ยวพวกเราจะไปเล่นที่นั่นนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับจุบุจุบุ
ครับโอ้ยตก
โอเคเสร็จ